การนั่งบนโต๊ะอาหารแบบมีมารยาทนะคะ ก็จะต้องนั่งให้ดูดี แล้วก็นั่งให้เรียบร้อยที่สุดค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอตัวอย่างวิธีการนั่งบนโต๊ะอาหารที่มีมารยาทแล้วก็ถูกต้องให้ดูนะคะ ใช้ขาข้างที่ถนัดดันหลังเก้าอี้ไว้แบบนี้นะคะ และมือก็ยังจะต้องจับที่พนักพิงตลอดเวลา ก่อนนั่งนะคะ ให้ขาเนี่ยติดกับเก้าอี้พอดี แล้วก็นั่งลงไปแบบเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการเก็บขานะคะ นั่งให้ขาชิดแบบนี้เลยค่ะ ใช้ขาอีกข้างหนึ่งเกี่ยวไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บขา ในกรณีที่มาเป็นคู่นะคะ สุภาพบุรุษจะต้องดึงเก้าอี้ให้สุภาพสตรีนั่งก่อนค่ะ หลังจากนั้นสุภาพบุรุษถึงจะเดินไปนั่งที่เก้าอี้ของตนเองได้ การนั่งเก้าอี้ของสุภาพสตรีนะคะ จะต้องนั่งสองในสามของเก้าอี้ค่ะ ส่วนสุภาพบุรุษนะคะ จะสามารถนั่งได้เต็มเก้าอี้ค่ะ แต่ไม่ควรพิงพนักค่ะ การใช้ช้อนและส้อมในการรับประทานอาหาร ตักอาหารให้พอดีคำ ใช้ส้อมคอยประคองไม่ให้อาหารหล่น และที่สำคัญห้ามให้ช้อนกับส้อมกระทบกันระหว่างกินอาหารเด็ดขาดค่ะ ในกรณีที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจะลุกไปทำธุระนะคะ เราควรจะวางช้อนส้อมเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ เพื่อให้บริกรเนี่ยเขารู้ว่าเราเนี่ยยังไม่อิ่มและก็ยังไม่ต้องมาเก็บจานอาหารของเราค่ะ ในกรณีที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ให้เราวางช้อนส้อมหงายแล้วก็เป็นคู่กันไว้แบบนี้ค่ะ บริกรจะได้รู้ว่าเรารับประทานอิ่มแล้ว ส่วนการวางช้อนส้อมเป็นคู่เอียงๆไว้แบบนี้นะคะ จะเป็นการบอกว่าอาหารอร่อยมากค่ะ อ่ะ